สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ผมก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีงานซ่อมหนึ่งอย่างนะครับผมตัวนี้เป็นบอร์ด ZK1602 นะครับผมของวูชินะครับผมตัวนี้อาการคือเปิดแล้วเปิดติดแต่ว่าเสียงไม่ออกนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับสภาพทั่วไปโดยรวมนะครับมองดูก็ปกติดีนะครับ เดี๋ยวทำการ ถอดพัดลมดูก่อนนะครับผม นี่นะครับ จึ๊บ โอเค นี่แค่พัดลมก็รู้นะครับมีรอยไหม้นะครับ โอเคครับผมก็ตัวนี้ชิปขยายไหม้นะครับผม โดยทั่วไปแล้วก็ถ้าตัวนี้ชิปไหม้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ทำการเปลี่ยนชิปนะครับผมตัวนี้นะฮะ ก็เป็น ชิป 7498E นะครับผม ชิปเดียวกับพวก HT21 นะครับนี่นะฮะ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ตัวพัดลมก็เช่นกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวทำการเป่าออกแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าค่าตรงไหนมัน เสียหายอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็จะต้องต่ออะไรบ้างนะครับโอเคครับผม ไปทำการ ถอดกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับถอดชิปออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ก็การเสียหายของมันก็คือขาดเลยนะครับเห็นไหมฮะ ขาดเลยนะครับก็คือมันไหม้อะเนาะ แล้วก็ลายปริ้นนะครับผมลายปริ้นนะฮะเท่าที่สังเกตดูเพื่อนๆเห็นกันอยู่เนาะ ก็คือขานี่นะฮะตัวนี้จริงๆมันก็หลุดนะครับไอ้ปริ้นลอกนะครับผมแต่ว่ามันยังอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราก็จัดให้มันตรงนะครับแล้วก็สองขานี้นะฮะที่มันขาดไปนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อขานะครับ เดี๋ยวเราเอาชิปใหม่มาวางนะครับผมแล้วก็ทำการเป่าไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบค่าให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ทำการเทกันครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปทำการเอาชิปไปลงวางก่อนนะครับผมแล้วก็ มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งครับสักครู่นะครับ โอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอดของเก่าออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ดูจุดที่เราวัดกรีนะครับผมที่เรา ลงอุปกรณ์ใหม่ไปนะครับ ก็ดูความ สวยงามแล้วก็ดูว่าตรงไหนมันช็อตกันหรือเปล่านะครับ ส่วนด้านหลังที่มันขาดนะครับผมถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ก็จะมีขาตรงจุดนี้นะครับผมที่เหมือนว่ามันยังไม่เชื่อมนะครับผม เราก็ทำการนะครับเดี๋ยวเราเติมตะกั่วลงไปนะครับ <coughs> ที่ผมจะทำการเติมน้ำกรดไปนะครับผม ก็ค่อยๆนิ่งๆนะครับผมนิ่งๆนะฮะจี้ไปครับผมตรงนี้นะครับ ก็คือให้มันมาติดเนาะ นี่นะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะติดแล้วนะฮะ ลองเอา มิเตอร์มาวัดก็ด้วยดูก็ได้นะครับ ว่าค่าตรงนี้นะครับผมสองขานี้นะครับ ว่ามันถึงกันหรือเปล่านะครับ กับด้านล่างนะครับ โอเค โอเคครับผม โอเคขาติดกันแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ต่อสายลำโพงนะครับผม แล้วก็มาเปิด test ครับผมว่าเสียงมันจะดังหรือเปล่านะครับ จะกลับมาดังหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นรอสักครู่นะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับผมเตรียมนะฮะ บอร์ดนะครับผมตัวนี้เป็น TB21 เนาะก็มีสายสับแยกต่อไว้เอาไว้ทดลองนะครับ ก็ต่อเข้ามาปุ๊บเสียบเข้าตัว Input ของเจ้าตัวบอร์ดสับแยกตัวนี้นะครับ1602 ตัวนี้เนาะแล้วก็ต่อสายลำโพงเบสนะครับ ตัวบอร์ดหลักผมไม่ได้ต่อนะครับ ต่อที่ตัวบอร์ดสับแยกนะครับอ่ะเอียงๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็ตัวนี้ผมบิดไว้สุดเลยนะครับ100เลยครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นที่ตัว volume หลักนะครับผมนะฮะ โอเคครับ ฝั่งบอร์ดหลักก็ต่อลำโพงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ต่อสายไฟนะครับ เพื่อจะเป็นสายป้อนไฟให้กับเจ้าบอร์ดสับแยกนะครับ เดี๋ยวทำการป้อนไฟเข้าบอร์ดหลักก่อนนะครับผมแล้วก็เปิดนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนนะครับ ตึ๊บ เปิดครับ โอเค มีเสียงดังดึ้งๆแล้วนะฮะอ่ะโอเค เสียงดังนะครับ มาเปิดเพลงกันนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะฮะจากมีการทำบ้านนะครับผม นี่นะฮะ <coughs> เสียงจะมาทางขวานะครับผม ถ้าฟังในหูฟังหรือว่าอะไรเงี้ย เสียงมันจะแบบไม่กึ่งกลางนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะครับ ลำโพง test อยู่ข้างขวานะครับ อันนี้เสียงบอร์ดหลักนะครับผม เดี๋ยวจะต่อสับแยกเข้าไปนะครับ ป้อนไฟให้สับแยกนะฮะ ปึ๊บ โอเค ไฟทำงานนะครับ พัดลมทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเปิดเสียงนะฮะ
เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ ปิงวังยมน่านรวมกัน ต้นน้ำสำคัญคือเจ้าพระยา
ดังแล้วนะครับผม
กระเซ็นเย็นช่ำเป็นสื่อน ให้ลูกได้มา ฝากความรักและความศรัทธา เป็นเหมือนสัญญาผูกพัน
นี่ฮะอันนี้เสียงบอร์ดเสียงเบสดังอย่างเดียวนะครับ
ได้พึ่งใบบุญเติมทุนถักทอ ให้มีพลังสู้ต่อ มากราบหลวงพ่อพระพุทธศรีสวรรค์
กลางมาช่วยนิดนึงฮะจะใส่
บารมีพระโค
โอเค
คนปากน้ำโพ
ดังปกตินะครับผม
รู้กัน
เดี๋ยวผมจะดึงบอร์ด
ศูนย์รวมใจนคร
ซับแยกออกนะครับผมเสียงมันจะหายเลยนะฮะ
ที่คน
ฟังนะครับ1 2 3นี่ฮะไม่ดังเลยนะครับ
ยึดมั่น
ป้อนไฟครับ
สองพระอุโบสถ
ดังแล้วนะครับผม
วิหารเรืองรองพระเจดีย์เป็นสี สง่า
โอเคครับผม
หลวงพ่อสฤษดิ์ ธโร ท่านมี
หวังว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปที่เอาไว้ให้เพื่อนๆในการวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับเมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับก็คือ ต่อซับแยกแล้วเสียงไม่ดังนะครับผมเปิดอยู่เบสดังอยู่ปกติแต่ว่าสักพักหนึ่งมันตัดไปนะครับก็ให้เช็คอันดับแรกคือเช็ค ชิปขยายนะครับผมว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับยังสบายดีหรือเปล่านะครับผมส่วนใหญ่ก็อาการนี้นะครับผมก็ในการต่อใช้งานก็ระวังนิดนึงนะฮะอ่านสเปคมานิดนึงครับว่าเราต่อกี่โอห์มกี่วัตต์นะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันรับไม่ไหวเนาะ นะครับผมก็ จะใช้ bridge mono หรือว่าอะไรเงี้ยก็ศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับลำโพงที่ใช้ก็หาให้มัน matching กับตัวอุปกรณ์เราด้วยนะครับโอเคครับผม ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้ครับผมหวังว่า เพื่อนๆจะได้สิ่งดีๆจากผมไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปผมบ๊ายบาย